มาดูกันหนึ่งร้อยซื้ออะไรได้บ้าง อันนี้ก็สองร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย ร้อยเก้าสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ หมดสิทธิ์ ร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห โอ้โห โอ้ ถูกที่สุด ห้าสิบเก้าบาท เอาอันนี้แล้วกัน โอ้ย มาแล้ว มา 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 ต้องอันนี้ก่อน สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่อง ARSUM นะครับ ช่วงนี้นะครับ อะไรอะไรก็แพงนะทุกคนครับ แพง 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 แพงไปหมดเลยนะทุกคน ก็สาเหตุหลักๆนะครับ มาจากเนื้อหมูนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วเนาะ ผมว่าถ้าเกิดว่าถึงวันตรุษจีนนะ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไก่เป็ดหมูหมากาไก่นี่ราคาต้องขึ้นแน่นอนนะทุกคนครับวันนั้นผมไปกินข้าวอ่ะ
หมาด้วยเหรอ
ข้าวกับเพราหมูสับอ่ะ ปกติผมกินสามสิบ ขึ้นเป็นสี่สิบอ่ะ แม่งหมูได้เท่าเดิมอ่ะ โอ้โห ไม่เข้าใจเหมือนกัน
กินของแพงนะมึงเนี่ย
อ่ะ ช่วงนี้นะครับ อะไรก็แพงนะครับ ผมเลยต้องเนี่ย มานั่งทำช้อนคนเดียวครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นช้อนเอาไว้กินข้าวไงเห็นไหม อย่าว่าแต่ช้อนเลยนะครับนี่ แก้วก็ต้องทำคนเดียว ไม่พอนี่ จานอีก เอาไว้ใส่ข้าวใส่อะไรกินเนี่ย เนี่ย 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 ทำคนเดียวหมดเลยดูเนี่ย กองหมดเลยเนี่ย จะไปซื้อก็ซื้อไม่ไหวนะครับ ช่วงนี้ไม่มีกระตัง แพงก็แพงนะครับ วันนั้นน่ะ ผมไปเดินตลาด มีเงินอยู่ร้อยหนึ่ง กะว่าอยากจะกินเนื้อหมูแบบเมนูอร่อยอร่อยซะหน่อย แม่งซื้ออะไรไม่ได้เลยจริงๆทุกคน มันแบบราคาร้อยหนึ่งเนี่ย เนื้อหมูเนี่ยซื้ออะไรไม่ได้จริงๆทุกคน สมัยนี้นะ ผมได้อะไรมารู้ไหม นี่ที่ผมได้มา อันนี้นะ กระดูกหมูนะ โลห้าสิบเก้าบาท โอ้โห อย่างแพง วันนี้นะครับผมเลยนะครับ จะมาทำเมนูแสนอร่อยจากกระดูกหมูนี่นะครับทุกคนครับ ก็จะชื่อเมนูว่า ข้าวหน้า ไขมันกระดูกหมูนะครับทุกคน อ่า ไขมันอาจจะอยู่ข้างในทุกคน ข้างใน ข้างใน แต่ว่า แต่ว่าโชคดีนี่ นี่เห็นไหม ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหม เราได้เนื้อมา เดี๋ยวเราจะแล่เนื้อนี่ออกนะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ทำเมนูอย่างอื่นกินเนาะทุกคนนะ เดี๋ยวไปแล่เนื้อก่อน เดี๋ยวไปแล่เนื้อก่อน มาเลย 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 อ่า นี่อันนี้เก็บไว้นะครับ เอาไปทำ อะไรนะ เมนูผัดกะเพราหมูนะครับทุกคน อันนี้ นี่เก็บไว้ ดูสิทุกคน อยากกินเนื้อหมูอ่ะต้องมาแล่เอาจากกระดูกไงดูสิทุกคนลำบากแค่ไหนดูสิ ไอ้ลุงบ้านี่ก็ไม่ยอมออกไปสักทีแม่งอยู่อยู่นั่นแหละ ต้องรอให้มึงตายก่อนใช่ไหม ประเทศคุณถึงได้จะเจริญเนี่ยโอ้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 ย อืม ดูดูดูที่จริงเนื้อเยอะมากนะทุกคนนะ ปกตินะฮะเราซื้อกระดูกนี้มานะฮะ ไม่เคยสนใจเลยนะฮะก็คือบางทีซื้อมาให้หมานะฮะตอนนี้นะฮะไม่ได้แล้วนะฮะ หมาอดแดดนะฮะ <laughs> หมาไม่ได้กินแล้ว ตอนนี้ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำเมนูอย่างอื่นต่อนะครับผัดกะเพรานะครับอันนี้ก็จะเป็นต้มผักกาดใส่หมูนะครับทุกคนอ่ะ นี่นะครับส่วนที่เราจะเอามาทำเมนูในวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูหน้าข้าวไขกระดูกหมูนะทุกคนนี่
ข้าวหน้าไข่กระดูกหมูอะไรหน้าข้าว
อ๋อ ข้าวหน้าไข่กระดูกหมูหมูข้าวหน้ากระดาษขายโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเอานี่ไปย่างกันนะครับ อ่ะนี่ ก็ย่างไปเลยครับ
โอ้ย
ย่างนี้ไปเลยดีกว่า
โอ้ปุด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 
คน เดี๋ยวเราก็จะได้กินกันแล้ว
อันนี้มิชลินสตาร์ไม่ได้บอก
ยังอายอ่ะยังอายมิชลินสตาร์เอ้ย อันนี้มิชลินข้างข้างถนน อ๋อ ดูสิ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 
ก็ไม่ต้องนะอนาคตก็มะเร็งระยะนะที่ระยะที่หนึ่ง
เราไม่ได้กินข้างนอกเรากินข้างใน
อ๋องั้น
ข้างนอกเป็นแค่เปลือกนอกไม่ต้องไปมองมันคนสวยอ่ะบางทีก็ไม่ได้ใจดีไปหมดทุกคนคนหล่อก็เหี้ยๆก็มีสมัยเนี้ย โลกสมัยนี้แม่งน่ากลัวอะไรก็น่ากลัวไปหมด
แล้วคนหน้าตายิ่งเหี้ย
อย่างหน้าตาอย่างกูเนี่ยถึงข้างนอกเนี่ยเหี้ยนะครับข้างในนี่หล่อมากครับทุกคน
ข้างในก็เหี้ย
หลังจากที่เราได้แล้วนะครับทุกคนครับเราก็จะมาปรุงด้วยนี่นะครับอ่ะนี่นะครับเครื่องปรุงนะครับก็จะมีพริกขี้หนูนะครับมีหอมแดงนะครับมีตะมีตะเกียงนะครับไม่ใช่มีกระเทียมนะครับแล้วก็จะมีอะไรนะผักชีฝรั่งนะครับทุกคนครับแล้วก็จะมีนี่นะครับแล้วก็พริกป่นอีกนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็จะมีซอสนี้นะครับ ซอส โฆษณาเข้าก็ดีนะจะได้มีเงินใช้เยอะๆผมอะช่วงนี้แม่งโฆษณาก็ไม่เข้าเอาออกตังไม่เป็นไรนะครับซอสตัวนี้นะครับอร่อยนะครับก็ใส่เข้าไปนิดนึงนะครับทุกคน มันจะออกมาเป็นอูมามิเลยนะครับทุกคนอ่า นี่เห็นไหม ดูดิ
ไม่ใช่เนื้อมันร้าว
เนื้อที่ไหน
รอยไขมันมันไม่ใช่เหรอ
กระดูกเนี่ยเนี่ย เห็นไหม
อืม
นี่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 ทุกคน ดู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  อุ้ยร้อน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  ร้อน
อืม มันไม่ใช่คอหมูหรือเปล่า สุกแล้วจริงด้วย
ถึงเวลาปรุงแล้วครับทุกคนครับนี่นี่นี่เห็นไหมข้างในไหมเห็นไหมโอ้โหดูสิครับนี่แหละครับไขมันนะครับไขมันกระดูกครับทุกคน มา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 ปรุงกัน
คอลลาเจน
นี่นี่นี่
ไขกระดูก
นี่นี่นี่
อืม ทำไมดำจังเลยวะ
我数量嘛，就那个单。
ไม่ใช่หมายถึงไอ้ซันอะ ไม่ค่ะ
โอ้โห
ก็ไม่ได้กินละ
ข้างในไม่มีอะไรเลย
นู่นกระเด็นไปนู่นแล้ว
นี่
ก็มันเป็น
ข้างในมันแข็ง นี่ นี่
ก็บอกแล้วว่าไม่มีมันมีแต่ตรงที่เป็นท่อนนี่เฉยเนาะแม่เนาะ เหมือนกระดูกเรานี่ไง ยังมีความพยายาม
มันแพงไงเสียดายอ่ะ
ก็กัดกระดูกไปดิ เออแหละแดกอันนั้นไป
เราก็ได้มาแล้วนะครับทุกคนของอร่อยมันมักจะมีแค่นิดเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ปลาคาเวียร์ใช่ไหมโคตรแพงเลยอย่างเช่นเห็ดทัฟเฟิลอย่างเงี้ยเออมันแพงใช่ไหมครับ พอดีไอเนี่ยคนเขาจะไม่รู้กันทุกคนนี่เห็นไหม แค่เนี้ย ห้าสิบเก้าบาท โคตรแพงเลยเออ เนื้อหมู นะครับ เราก็ต้องการแค่เนี้ยแหละครับที่จริงนะครับ จากนั้นนะครับทุกคนให้เรานะครับใส่ส่วนผสมลงไปนะครับทุกคน นี่ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ เอามันขึ้นมาโชว์หน่อยดิเดี๋ยวว่าไม่มีอะไรเลย นี่ครับทุกคนอ่า แบบนี้ แล้วก็นี่โชว์นิดนึงนะครับทุกคนครับ อืมแล้วก็ใส่พริกลงไปครับ พริกป่นนะครับทุกคน เพื่อเพิ่มสีสัน นี่ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ โฆษณานะครับเข้าบ้างก็ดีนะครับซอสครับใส่ลงไปนิดนึงครับทุกคน นี่
ขาดอย่างเดียวคือมะนาว
นี่ครับทุกคนครับ เมนู ข้าวหน้าไขมันกระดูกหมูนะครับทุกคนครับ
ไขกระดูกหมูไม่มีไขมัน
นี่ เออไขกระดูกหมูนะทุกคน หอมที่เป่งเลย อืมหอมหอมจริงทุกคนหอมจริง นี่ครับจากนั้นนะครับคนให้เข้ากันนะครับทุกคน แล้วก็นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อืม มันอร่อยแต๊ๆหนา สุดยอด ล้ำ ล้ำไปล้ำเง่าห้าล้ำไปล้ำบอด อืม เอาออกมาทั้งหมด เสียดาย หมูมันแปลง ไอ้ห้าลุงจักเง่านี่มันออกไปสักเตื้อ ห้าเลยได้กินกับกระดูกเนี่ย เวนเอ้ยเวน <coughs> อืม อืม นะครับทุกคนครับ อร่อยของจริงครับ หมดละ ยาฮู อืม อร่อยมากครับ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ยังไงนะครับ ผมก็จะมาทำเมนูประหยัดให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับ เมนูในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะทุกคน เอาไปทำตามกันได้นะครับ ช่วงนี้หมูแพงครับทุกคนฮะ บ๊ายบายครับ อันนี้เอาไปซ่อนไว้เอาไว้กินพรุ่งนี้ต่อ
ส่ง
พอแล้ว